โอ้ตัวอาหารเต็มโต๊ะเลยครับ
จ้าอาหารเต็มตัวเลยนะคะ
<laughs> โอ้ เอ้ยน่ากินเลยคุณแม่มื้อนี้
อันข้าวต้มต้มเครื่องค่ะ
ต้มเครื่อง
จ้าวันนี้
<laughs> ครับ
ข้าวต้มเครื่องนะคะ ตอนเช้าๆนี้ข้าวต้มเครื่องนะคะ
ครับครับมื้อนี้ก็ ขอสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะข้าวต้มเครื่องนะคะ
ข้าวต้มเครื่อง ขอชมหนะครับ
สวัสดีค่ะใส่ผักมานี่นะคะ
ครับโอ้มันจังไดนี่
น่าทานมากเลย
มีหยังแน่นี่ต้มใส่หยังแน่คุณแม่
อู้หลายแนว อันหมูยอลูกชิ้นปลา
หมูยอ ลูกชิ้นปลา
กุ้ง
กุ้งนี่โอ้มีกุ้งข้างล่างนะ
กุ้งค่ะมีกุ้งมีลูกชิ้นปลามีหมูยอ
โอ้ ครับครับครับ
จ้า อ่ะนี่ก็คือเครื่องมันนะ ต้นหอมชี
ต้นหอมผักชีเนาะครับเนาะเครื่องปรุง
อันนี้ก็ผู้ใดอยากปรุงเนาะก็
อากาศอันนี้ก็นี่เครื่องปรุง
มะนาว เครื่องปรุงมันค่ะนี่กุ้ง
เนี่ยมะนาวต้นหอมบ่
มะนาว ต้นหอม
ต้นหอมเครื่องปรุงเนาะก็มีพริกไทยพริกป่น
พริกไทย พริกป่น
น้ำตาลน้ำปลา
ค่ะ ค่ะ
ชอบรสใดเอารสนั่น
เอาเลยค่ะ
แนวกินกับ
รสไหนเอาเลยนะคะ
แนวกินกับของเสริมอีกมี
เสริมอีกเยอะแยะเลยค่ะนี่กุ้งเข้มกุ้งเข้ม
กุ้งหยังนี่กุ้งหวานบ่กุ้งโอ้กุ้งเข้ม
กุ้งเข้มใจอันนี่แหละข้าวต้มเครื่อง
ครับ ผัดกุ้ง
แล้วแต่ผู้ใดมัก
โอ้ผัดหยังนี่
นี่ผัดไอ้ แครอทกะหล่ำปี
แครอท
ใส่หมูผัดไอ้นั่นน่ะนะ
มีกุนเชียง
กุนเชียง
มีหยังนี่
ไอ้ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
ปลากาย
<laughs> ครับ
นี่ เรามาเยอะๆเลย
บ่สะใจก็เติมน้ำพริกเข้าไปอีก
เติมเนี่ย จ้านี่มีน้ำพริกอีกค่ะ
โอ้บ่ได้กินนะคุณแม่เนาะ
น่าทานมากเลยนะคะนี่ลูกชิ้น
ครับครับโอ้ ยอดสอนเนาะ
ซ่อนนะ น่าทาน
ครับตื่นเช้ามา
ผู้ใดอยากเผ็ดอยากเข้มกับปรุงเอาเลยแล้วแต่
ตื่นเช้ามากอะกินข้าวต้มเนาะครับเนาะ
กินข้าวต้มเลยค่ะเพราะกินแนวอื่นข้าวต้มย่างเดียว นี่
คุณพ่อนอนท่านตื่นบ่บ่ทันไปกิน
เรียกกิน โอ้ท่านตื่นค่ะไม่ต้องห่วงหรอกค่ะผู้ใดอยากเปรี้ยวอยากหวานก็เค็มเอาเลยค่ะ
เออครับครับ
ตามสบายเลยนะคะ
ครับครับครับเชิญคุณแม่ครับ
นี่ เลยนะคะนี่แม่กินตอนที่แม่ว่าได้กินเห็ดเลยแม่
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะครับเนาะ
เรียกกินเห็ดกันนั่นแหละกินนี่นั่นค่ะ
ข้าวต้มฮ้อนๆเนาะ ข้าวต้มเครื่องมื้อนี้เนาะครับ
เครื่องนี่ค่ะ
อ่า
นี่แม่
อาหารเช้าคุณแม่
ปลาหน่อยหนึ่งอีแม่ก็กินเผ็ดนะคะผู้ใดกินเผ็ดก็มีค่ะ
ตึก ครับ ตั้งแต่ มาถ่ายคลิปนี่เนาะครับเนาะ คุณแม่เฮ็ดอาหารนี่บ่เคยซ้ำเลยครับ
เห็ดเป็นทุกแนว เห็ดเป็นทุกแนว
เฮ็ดไป <laughs> อยากกินหยังเฮ็ดนั่นล่ะติ
อยากกินยังไงนั่นเห็ดแล้วกินให้เบิ่ง
นะ
ให้ FC เบิ่ง ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งนั่นล่ะเอ้า
ครับ ครับครับ <laughs> ซิมกันนะคุณแม่
แซ่บอีแม่แซ่บนั่น
เอ้ยเดี๋ยว
อุ้ยออกเปรี้ยวๆจักหน่อยแซ่บ
ครับ
ของทอดดีเนาะยามเช้าจังซี่เนาะ
ครับ ครับ กินไปฟังเพลงไปโอ้ย
นั่งเล่นไปเต้นไปอีแม่เต้นไปจังซี่เลย
เอาสอนคุณแม่เลยนะ
อีแม่บ่ได้ไปเต้นไสเนาะ อีแม่บ่ได้ไปร้องเพลงไส อีแม่ก็อยู่บ้านนี่แหละ
หาวอยู่ผู้เดียวนี่แหละ
ไปกินอยู่ผู้เดียวล่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง
โอ้ย ก็ว่า
ข้าวต้มนำกัน
อ่ะ เสื้อแซ่บคุณแม่ พี่น้อง นี่คืออาหารเช้าของคุณแม่ศิลปินมักม่วนเนาะครับเนาะ
แซ่บอีหลี มาเด้อ มาเด้อ ขนมปัง
ครับ ครับ ก็รบกวนคุณแม่ส่ำนี้แหละครับ บ่อยากรบกวนมาก ครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าได้เป็นคู่กับแม่ชมตรูคงสุขอุรา จะพาน้องนั้นเข้าวิวาห์ มาเถิดแก้วตา มารักกับพี่เถิดเออ